หนูไม่รู้หรอกว่าอะไรคือความตาย หนูรู้แต่ว่าแม่ยังนอนอยู่ข้างๆหนูเสมอ นี่อาจจะเป็นคำบอกเล่าของลูกแมวตัวน้อย ที่ยังไม่รู้ว่าความตายเป็นเช่นไร และแม่ของตัวเองเป็นอะไร แต่รับรู้ได้แค่ว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้หายไปไหน แต่ก็อาจสงสัยในสิ่งที่เปลี่ยนไปของแม่ ว่าทำไมนอนอยู่ข้างๆแล้วแม่ค่อยๆสลายหายไป จนกลายเป็นกระดูกในที่สุด มันจึงเป็นภาพที่สลดใจใครๆมองแล้วก็รู้สึกหดหู่ในชีวิต เพราะความจริงบนโลกใบนี้ บางคนก็มีพ่อแม่ บางคนก็ไม่มี คนที่ไม่มีพ่อแม่กลับรู้สึกว่าอยากจะดูแลท่าน ต่างจากคนที่มีพ่อแม่บางคนกลับรู้สึกรำคาญแล้วก็หนีหายจากท่านไป ซึ่งแมวน้อยตัวนี้ก็สอนให้รู้ว่า พ่อแม่คือคนที่สำคัญต่อลูก ระหว่างที่ท่านอยู่ก็คอยดูแลทดแทนในสิ่งที่ท่านเคยดูแลเรามาบ้าง เพราะถ้าท่านจากเราไปแล้ว จะมารู้สึกเสียใจภายหลัง หรือร้องไห้อยู่ข้างๆ มันก็สายไปแล้วกับร่างกายที่ไร้ลมหายใจของแม่ เรื่องของแม่
และทุกคนล่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ